สวัสดีครับ FC ปิศาจแดงทุกท่านนะและก็สวัสดีไปยัง FC ของทีมอื่นด้วยเช่นกันครับวันนี้เจอกันกับทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 1 ตุลาคม 2564 วันนี้คือวันเกิดของนักเตะคนหนึ่งของปิศาจแดงครับเราก็เลยจะมาคุยถึงเรื่องราวของเขากันสักหน่อยจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องราวในปัจจุบันจะโฟกัสไปที่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับจะไม่ได้พูดถึงอดีตกันมากมายนัก นักเตะคนสำคัญในแนวรุกนะครับแล้วก็เป็นนักเตะอนาคตไกลของทีมเป็นใครไปไม่ได้ครับเมสัน กรีนวูดนั่นเอง กรีนวูดวันนี้มีอายุครบ 20 ปีพอดีนะครับถือว่าน้อยมากกับการที่ขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของปิศาจแดง 2 ฤดูกาลกว่าๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะทำประตูไปประมาณ 32 ลูกข้อมูลถ้าผิดพลาดตรงนี้ขออภัยล่วงหน้าไว้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะความหวังของทางทีมชาติอังกฤษด้วยนะฮะแต่ล่าสุดเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ถูกเรียกให้ติดทีมชาตินะครับในนัดที่อังกฤษเนี่ยจะต้องลงสนามนะครับพรุ่งนี้คืออังกฤษจะไม่ใช่พรุ่งนี้แมนยูจะลงเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากนั้นไปก็จะเป็นทีมชาติอังกฤษแว่วๆมาว่า3นักเตะของแมนยูนะครับมีรายชื่อนะฮะแกเรธ เซาเกตก็เรียกตัวไปเรียบร้อยทั้งลุคชอทั้งซานโชแล้วก็ทั้งลินการ์ดแต่เหมือนประมาณว่าโซชาจะขอรายชื่อของกรีนวูดเอาไว้คิดว่าน่าจะดันกรีนวูดยาวๆในเกมพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็เป็นการดีนะฮะที่จะได้ลงพิสูจน์ตัวเองแต่หลังๆมาเนี่ยกับการมาถึงของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทำให้ฟอร์มของกรีนวูดเนี่ยดู drop ลงไปดูเหมือนรัศมีของเฮียโดเนี่ยจะกลบตรงนี้นะฮะแล้วก็การที่ทั้งคู่ลงสนามพร้อมกันเนี่ยผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับก็คือเหมือนพวกเขาจะยังคงไม่รู้ทางกันสักเท่าไหร่ยังคงประสานงานกันได้ไม่ดีนักจริงอยู่ฮะตำแหน่งของกรีนวูดเนี่ยก็คือมิดฟิลด์นะครับแต่ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก แล้วก็ในตัวรุกแผงรุกของแมนยูก็จะมีหลายคนนะครับที่สลับกันวนกันลงไปเนี่ยถ้าเราไล่ดูคริสเตียโนโรนัลโดก็จะได้ลงแทบจะทุกนัดนั่นแหละฮะแล้วก็จะเป็นบรูโน่จะเป็นป็อกบาจะเป็นซานโชจะเป็นลินการ์ดจะเป็นเฟสเนี่ยเขาจะวนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รวมกรีนวูดด้วยเนี่ยแต่ตอนนี้เหมือนโซชาจะใช้แผนนะครับที่ผ่านๆมาก็คือไม่ได้ส่งกรีนวูดลงเป็นตัวจริงนะครับอาจจะส่งลงสลับกันไปบ้างในประมาณนั้นเพื่อที่จะดูดังนั้นในตรงนี้หรือเปล่าฮะที่อาจจะมองว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นกับโรนัลโดเนี่ย ทุกนัดนะครับก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของเกมรุกของแมนยู เลยทำให้โซชาอาจจะวางกลยุทธ์ว่าเฮ้ยไม่ต้องเอากรีนวูดไปเล่นทีมชาติละในนัดที่จะมาถึงเนี่ยนะฮะก็ดันไว้ตรงนี้หรืออาจจะดันไว้เจอกับเอเวอร์ตันนะครับในพรุ่งนี้นะฮะ <coughs> แล้วเราดูนะครับอย่างเกมล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านชนะ บีอาร์เอลไปเนี่ยแม้จะเป็นการชนะแบบหวุดหวิดนะครับแต่เราได้เห็นฟอร์มของกรีนวูดอาจจะไม่ค่อยได้ มีส่วนที่จะทำให้ทีมได้ประตูสักเท่าไหร่จริงๆก็รวมทั้งคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะถ้าเราตัดช็อตที่เขายิงนาทีทดเจ็บไปเนี่ยแต่ถ้าจะไปมองนัดอื่นๆโดยรวมเนี่ย โอกาสที่ โอกาสที่กรีนวูดจะสามารถที่จะแบบว่าพาตัวเองไปในกรอบเขตโทษหรือว่าจะมีโอกาสยิงมันอาจจะมีเยอะอันนี้ยอมรับว่ามีเยอะนะครับแต่ โอกาสที่จะเป็นประตูมันกลับน้อยแล้วก็โอกาสที่จะผ่านบอลไปให้เพื่อนๆนะครับที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่หวังผลได้มันก็มีน้อยดังนั้นตรงนี้แฟนๆของแมนยูบางท่านเนี่ยก็เลยมองว่า กรีนวูดเนี่ยก็จะอยู่บนความกดดันเหมือนกันนะครับจริงอยู่ฮะว่าอายุยังน้อยแมนยูยังไงก็ดันแบบยาวๆกันแน่ๆแหละฮะแต่ด้วยความที่แนวรุกของแมนยูเนี่ยมีอยู่เยอะ แล้วบางคนก็เริ่มที่จะทำผลงานได้ดีนะครับคือกรีนวูดเนี่ยเขายิงประตูไม่ได้เลยนะฮะในเดือนกันยายนเนี่ย ก็คือยิงได้นู่นนะครับเดือนสิงหาคม พอผ่านพ้นกันยายนมายังทำประตูไม่ได้ในขณะที่เจสซี่ลินการ์ดนะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในตัวที่จะแย่งตำแหน่งของเขาไปอีกคนนึงเนี่ย ก็สามารถที่จะทำประตูได้ตั้ง2ลูกใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับก็เลยอาจจะเป็นความกดดันรวมทั้งอีกคนนึงนะครับแรดฟอร์ดด้วยนะครับที่ยังฟิตไม่เต็มร้อยเนี่ย แรดฟอร์ดถ้าเกิดว่ากลับมาฟิตแล้วถ้าทำผลงานได้ดีเนี่ยก็อาจจะแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาไปก็ได้ ประเด็นนี้เลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะต้องเร่งนะครับเร่งพิสูจน์ตัวเองให้โซชาได้เห็นแต่การเร่งเนี่ยมันอาจจะดูโชว์ไปหน่อยจุดนี้เนี่ยมีหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยปลื้มนักนะครับก็คือการที่ครองบอลเกินความจำเป็นการที่หวงบอลไปหน่อยนะฮะ จริงอยู่ครับแม้เราจะเอา สถิติต่างๆนะครับที่เขาเทียบออกมาให้ดูนะครับว่าในแนวรุกของแมนยู 3 4 5 คนที่ผมไล่ไปเนี่ย ก็แน่นอนว่าเขาน่าจะเป็นรองแค่บรูโน่นะครับถ้าเปิดคิดดูเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งอย่างนะเปอร์เซ็นต์การครองบอลการเสียบอลการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ เปอร์เซ็นต์เหล่านี้มันก็ไม่ได้ว่าถูกนำมาคิดในส่วนของการที่ว่าทำประตูได้ไหมหรือว่ามีส่วนที่จะทำให้ประตูมันเกิดขึ้นหรือเปล่ามันเป็นแต่เพียงความสามารถทักษะในการเลี้ยงบอลในการพาบอลไปในแดนคู่ต่อสู้เท่านั้นเองนะครับแต่จังหวะจะจบสกอร์เนี่ย มันแทบจะเป็นศูนย์อย่างเงี้ยหรือว่าจังหวะที่จะจ่ายให้เพื่อนเพื่อที่จะไปจบสกอร์เนี่ยมันก็โอกาสน้อยดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นตัวชี้วัดโดยตรงกับผลงานนะครับแม้ว่าจะเหนือกว่าคนอื่นแต่คนอื่นก็อาจจะยิงประตูได้หรือว่าคนอื่นก็อาจจะแบบว่าแอสซิสต์ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ ดังนั้นก็พรุ่งนี้ถือว่าถ้าเกิดได้ลงแต่คิดว่าน่าจะได้ลงนะฮะคิดว่าน่าจะได้ลงอยู่แต่จะได้ลงเต็มหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับหรือจะได้ลงในตัวจริงไหมอาจจะกันให้เป็นตัวสำรองเหมือนคนอื่นเขาอันนั้นก็ต้องรอวัดใจ โซชาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ผมก็ อยากจะให้เขาได้ทำงานกับโรนัลโด้ได้มันให้มันมีประสิทธิภาพกว่านี้หน่อยสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์กับทีมก็คือ ความคล่องตัวนะครับความเร็วความคล่องตัวตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้กดดันเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ นะครับแต่มันก็ต้องความคล่องตัวมันก็ต้องมาพร้อมกับทีมเวิร์ก นะผมยังมองนะครับว่าระบบทีมเวิร์กของแมนยูเนี่ยยังคงเป็นรองหลายๆทีมนะครับไม่ต้องไปยกถึง 3-4 ทีมที่อยู่หัวตารางในตอนนี้หรอกนะครับยกไปในทีมกลางๆตารางเนี่ย เกมรุกของแมนยูเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าเหมือนมันสเปซสปาเกินไป อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศักยภาพของนักเตะนะครับ ศักยภาพเนี่ยมีล้นเหลือแล้วแต่พอจะนำมาเป็น น้ำหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นหนึ่งเดียวกันสักเท่าไหร่ ตรงนี้แหละ ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดอ่อนนะครับของแมนยู ดังนั้นก็หวังนะครับว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ได้ลงตั้งแต่นาทีแรก 11 ผู้เล่นตัวจริงของปิศาจแดงเนี่ยก็ ขอให้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะครับ สิ่งที่ผมแอบกังวลอยู่ลึกๆก็คือเขาอาจจะแบบมีอะไรที่แบบว่าเคืองๆโรนัลโดอยู่หรือเปล่า เหมือนประมาณว่าอาจจะด้วยความที่โรนัลโดมาแล้วก็ไม่อยากจะเปิดบอลจ่ายบอลไม่อยากจะเล่นทำชิ่งทำอะไรสักเท่าไหร่ แต่อาจจะไปพอใจที่จะไปเล่นกับอีกคนนึงประมาณนั้นเนี่ยถ้ามันมาในรูปแบบนี้มันก็เท่ากับว่าถ้านัดไหนที่กรีนวูดลงกับโรนัลโดคู่กันเนี่ย อันนั้นหวังยากเลยนะฮะว่าโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะ สามารถที่จะกดดันกองหลังของคู่ต่อสู้ได้เนี่ยน่าจะยาก มันอาจจะขึ้นบอลฝั่งซ้ายแทนอะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าในตำแหน่งของกรีนวูดในตอนนี้ก็คือเขาก็จะ อยู่ฝั่งขวานะครับเป็นแนวรุกฝั่งขวา โรนัลโดก็จะยืนห้อย ทั้งที่ความจริงเนี่ยก็คือเขาก็อาจจะเป็นตัวห้อยก็ได้นะครับจะว่าแล้วเนี่ยแต่โซชาก็ยังคงไม่ได้จัดในแนวนั้นนะฮะจะกันโรนัลโดไปอยู่ฝั่งซ้ายก็ได้นะครับกันแล้วสลับตำแหน่งกันเอาโรนัลโดไปฝั่งซ้ายแล้วก็เอากรีนวูดมาเป็นตัวห้อยแดนกลางก็ได้ อาจจะเป็นประมาณนั้น อ่ะก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับอายุกันแค่นี้ก็คิดว่าเวลาเนี่ยยังคงเหลือเฟือแล้วผมคิดว่า โซชาเองหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ของแมนยูเองเนี่ยก็น่าจะเล็งเห็นอยู่นะครับว่าสามารถที่จะพัฒนาที่จะอะไรไปได้พอสมควรแต่มันก็อยู่ที่ เรื่องของสภาพจิตใจของเด็กมันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใจร้อนวู่วามเกินไปไม่มีสมาธินะฮะ อาจจะมองว่าถ้าได้ลงตัวจริงไม่ได้ตลอดไม่ได้อะไรประมาณนั้นอาจจะมีนอยมีอะไรนะครับความต่อเนื่องไม่มีตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่าไปค่อยๆปรับกันไปคิดว่าเขาน่าจะเป็นขุมพลังให้กับปิศาจแดงในอนาคตได้อยู่ถ้าไม่ถอดใจไปซะก่อนนะทุกคนลากันไปก่อนนะครับทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ